คุณจอมพลรุ่งเรืองชูเลิศโพสต์พรรคประชาชนเสนอการปฏิรูปกองทัพแบบไม่เข้าไปล้วงลูกผูกขาดอำนาจแต่พรรคเพื่อไทยส่งหัวเขียงชนกองทัพหวังควบคุมการแต่งตั้งโยกย้ายผู้นำเหล่าทัพไว้ในมือถูกโต้กลับถอยร่นไปไม่เป็นกระบวนเพราะขี้ขลาดตาขาวอย่าว่าแต่จะปฏิรูปกองทัพเลยแม้แต่นโยบายตัวเองที่ให้สัญญากับประชาชนไว้ยังทำไม่ได้นี่คือความไร้สัจจะของพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อแมวสสในพรรคก็แค่ลูกจ้างเป็นแค่หุ่นยนต์ไม่ตรงต่อประชาชนคนทรพีไปกินภาษีประชาชนกกต.ต้องเลื่อนนายกอบจ.สอบจ.ให้เป็นวันที่2 กุมภาพันธ์ตรงกับวันอาทิตย์เพื่อสะดวกแก่ประชาชนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเพราะปราบปรามโกงชาติกำลังจัดตั้งเสนอนโยบายจัดหลักสูตรอบรมบ่มนิสัยให้ผู้ที่จะเข้ามาเป็นนักการเมืองทุกระดับชั้นตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้านกำนันสอบต.สอบจ.สส สวและหลักสูตรเตรียมเป็นรัฐมนตรี ทุกวันนี้นักการเมืองมาจากร้อยพ่อพันแม่ เห็นแก่ตนเพราะไม่ได้ฝึกฝนให้รักประชาชนเพียงแต่ใช้การเมืองผ่านเข้ามาแสวงหาประโยชน์ส่วนตน
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนผู้รักความเป็นธรรมรักประชาธิปไตยที่เคารพรักยิ่งทุกท่านครับ วันนี้เช่นเคยครับก่อนปฏิบัติภารกิจประจำวันตกแต่งสถานที่ สำนักงานพรรคปราบปรามประชาชน นะครับ ครับ วันนี้ครับเอาสั้นๆกันก่อน เมื่อคืนได้ดูข่าวจะมีการเลือกตั้ง สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดและนายกอบจ.ทั่วประเทศในวันที่1 กุมภาพันธ์นี้ วันที่1 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ทีนี้เนี่ย มีกฎอยู่ว่า กกต.นี้ได้ออกระเบียบการ ให้มีการเลือกตั้งในวันที่1ซึ่งตรงกับวันเสาร์ ตามที่จริงแล้วนี่จะต้องเลือกตั้งวันอาทิตย์ เพราะวันเสาร์นั้นเนี่ย ประชาชนเป็นจำนวนมาก ยังไม่เลิกงาน โรงงานต่างๆส่วนมากเขาจะหยุดวันอาทิตย์ พี่น้องที่อยู่ในกรุงเทพอยู่ต่างจังหวัด ก็เดินทางไม่สะดวกถ้ามีการเลือกตั้งวันเสาร์ เขาก็เลยเรียกร้องให้ไป เลือกตั้งในวันอาทิตย์ ที่2 กุมภาพันธ์ แต่กกต.เขาบอกว่าขัดข้องต่อข้อกฎหมาย ก็เพราะบ้านเราเนี่ยเอาข้อกฎหมายมาเป็นใหญ่ ต่อสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้น มันมีระเบียบอยู่นะครับว่าเลื่อนได้ถ้ามีเหตุการณ์ ที่สมควร ดังนั้นการที่กกต.มาด่วนตัดสินใจว่าใช้วันที่1ซึ่งตรงกับวันเสาร์เนี่ย เป็นวันเลือกตั้งนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดและเลือกตั้งสจ.นั้นเนี่ย ดูท่าทางจะไม่เหมาะสม หรือเขาต้องการให้เป็นอย่างนั้น ก็คือว่า อยากให้พี่น้องประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ ไม่มาก นะครับเมื่อประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ไม่มาก มันก็จะทำง่ายๆต่อการโกงเลือกตั้งง่ายต่อการที่จะบล็อก เสียงเลือกตั้งไว้คือคะแนนจัดตั้ง ถ้าเปิดให้ ลงเลือกตั้งวันอาทิตย์ พี่น้องประชาชนอาจจะมากันมากหน้าหลายตาคะแนนในผลเลือกตั้งอาจจะเปลี่ยนได้ นะครับนี่คือกลไกสำคัญ ในการจัดการเลือกตั้งคือกกต.ตามที่จริงแล้วเนี่ยพรรคการเมืองทั้งหลายเนี่ย ต้องออกมาส่งเสียงด้วยไม่ใช่ให้เฉพาะองค์กรเอกชน หรือว่าพรรคการเมืองทั้งหลายอยากให้มันมีการฉ้อฉลกันอย่างนี้ จะได้เข้าไปมีอำนาจ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าคิดอย่างยิ่งฝากพรรคประชาชนด้วย นะครับในการที่จะเรียกร้องดูแลแก้ไขตรงนี้ นะครับ เรื่องต่อไป เมื่อวานผมได้ทำนายทายทักไปว่า พรรคเพื่อไทยเนี่ย แทงกัก ลักลั่น ประยุทธ์สิริพานิชหรือว่าหัวเขียง เป็นผู้เสนอพรบจัดระเบียบกระทรวงกลาโหม ประยุทธ์สิริพานิชคนนี้ไม่ใช่ใคร ก็คนที่เคยเสนอกฎหมายสุดซอย สอยนายกยิ่งลักษณ์ล่วงคางเหลือง ก็มาจากประยุทธ์สิริพานิชคนนี้หรือว่าหัวเขียง ขณะนั้นเนี่ยเขามีพรบครึ่งซอย นะครับฉบับแรกเนี่ย คือนิรโทษกรรมให้กับประชาชน ประชาชนคนธรรมดา ไม่ใช่แกนนำ แต่มีการสอดสร้อยภายหลัง สอดไส้ภายหลัง รวมเหมาแข่งแม้กระทั่งแกนนำด้วย จนกระทั่งคุณจตุพรพรหมพันธ์ออกมาคัดค้าน และก็มีม็อบขับไล่นายกยิ่งลักษณ์ นะครับนี่ต้นเหตุก็มาจากประยุทธ์สิริพานิชคนนี้ ประยุทธ์เสนอพรบจัดระเบียบกระทรวงกลาโหม นะครับ เพื่อที่จะได้เข้าไปมีอำนาจ ในการแต่งตั้งเหล่าทัพ เพื่อป้องกันรัฐประหาร ผมคิดว่าอันนี้คือปลายเหตุนะครับ ปลายเหตุ ต้นเหตุของการรัฐประหาร นะครับ มาจากการบริหารราชการแผ่นดินแบบกังฉินกินเมืองสร้างความขุ่นเคืองใจให้กับพี่น้องประชาชน ประชาชนทนไม่ไหว ก็เลยออกมาเรียกร้อง ให้ทหารยึดอำนาจ โดยที่ประชาชนก็รู้เท่าไม่ถึงการ มีแกนนำต่างๆไปปลุกระดมโหมโรงให้พี่น้องประชาชนออกมาขับไล่รัฐบาล เมื่อรัฐบาลเซซวน ก็ยึดอำนาจ เป็นเช่นนี้มาตลอด เมื่อมีเสียงคัดค้านทัดทานจากทั่วสารทิศ รวมกระทั่งแม่ทัพนายกองต่างๆว่าไม่สมควรจะเข้ามายุ่มย่ำในกิจการของทหารการแต่งตั้งโยกย้ายถ่ายเทอำนาจเนี่ย ขอให้มันเป็นเรื่องของสภากลาโหม เขาไม่พอใจ เมื่อไม่พอใจพรรคเพื่อไทยมันขี้ขลาดตาขาวอยู่แล้วเนี่ย ถอยกรูดเลยพรบจัดระเบียบกลาโหมครั้งนี้ แต่ฉบับของพรรคประชาชนนั้นเนี่ยมันแตกต่างกัน ท่านที่เคารพสังเกตเห็นได้ดีไหมครับว่า ตอนที่เพื่อไทยเขาเสนอขึ้นมาเนี่ยพรรคประชาชนไม่เกี่ยวเลย แต่มีพรรคภูมิใจไทยเนี่ยออกมาถึงปฏิเสธเลย เราไม่เอาด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณอนุทินชาญวีรกูลออกมาปฏิเสธเลย ไม่เอาด้วยเพราะเขาถือว่าเขากุมอำนาจสวไว้ในมือสวสีน้ำเงินใครจะปฏิเสธก็ตามใจแต่คนที่มี อำนาจใหญ่ในกระบวนการสวเนี่ยมาจากซุ้มสีน้ำเงินทั้งสิ้น อนุทินประกาศไม่เอาด้วยเกี่ยวกับการจัดระเบียบทหารพรรคประชาชนก็เงียบกริบ ผมได้ฟังพลโทภราดร นะครับอดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ ซึ่งก็เป็นนายทหารประชาธิปไตย พลโทภราดรเนี่ยเห็นด้วย กับยกร่างแนวทางของพรรคประชาชน เพราะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวในการแต่งตั้งแต่ขอให้จัดระเบียบ สภากลาโหมใหม่ นะครับให้ภาคการเมืองรับรู้ด้วยแต่ของพรรคเพื่อไทยเนี่ยการแต่งตั้งผบ.เหล่าทัพเนี่ยจะต้องเข้าไปเสนอในครม.แตกต่างจากของพรรคประชาชน ดังนั้นพรรคเพื่อไทยจึงลุกลี้ลุกลนรีบถอนเลย นี่คือความ ไม่ใช่เลือดนักสู้ นะครับ เป็นการชิงความได้เปรียบทางการเมือง อย่าว่าแต่สภากลาโหมเลยที่ถอยกรูดยังไม่เป็นท่า แม้แต่นโยบายที่ตัวเองไปหาเสียงไว้กับประชาชนเนี่ยยังไม่ตรงปกยังโกหกประชาชนแล้วเราจะเอาพรรคเหล่านี้ มาเป็นพรรครัฐบาลครั้งต่อไปอย่างนั้นหรือ นะครับดังนั้นเนี่ย ก็ขอให้ บรรดาแม่ทัพนายกองทั้งหลายเนี่ยอย่าได้ตื่นตระหนกตกใจไปกับ พรรคเพื่อไทย และก็ผมมั่นใจว่าถ้าแน่จริงเรื่องนี้เนี่ย ไหนลองนายใหญ่ลองเสนอวิธีการ จัดระเบียบกองทัพหน่อยดิ เห็นเรื่องอื่นเสนอกันได้เพราะฉะนั้นคนที่มาเสนอเนี่ยประยุทธ์สิริพานิชเนี่ยดีไม่ดีไม่ใช่เป็นแนวคิดของประยุทธ์สิริพานิช แต่เป็นแนวคิดของใครก็ได้ซึ่งมีอำนาจอยู่ในพรรคเพื่อไทยต้องการที่จะมาเอา อำนาจของกองทัพเนี่ยไปคุมไว้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด บอกว่าต่อต้านการรัฐประหาร ดังนั้นผมจะเรียนให้ทราบอีกครั้งการต่อต้านรัฐประหารนั้นเนี่ยทำยังไงมันก็ต่อต้านไม่ได้ เขียนกฎหมายดีอย่างไรก็ต้านไม่ได้ เพราะวันแรกที่มันยึดอำนาจมันก็ฉีกรัฐธรรมนูญ นะครับดังนั้นเนี่ยการมาเพิ่มพูนปัญญา กับพี่น้องประชาชนเนี่ย เป็นสิ่งที่ถูกต้อง ให้ประชาชนเข้าใจ ว่าการรัฐประหารมันชั่วร้ายมันเป็นสนิมในเนื้อในอย่างไร ทำลายประเทศชาติทำลายสิทธิเสรีภาพประชาชนทำลายอย่างไรทำลายเศรษฐกิจอย่างไร ปลุกปลอบให้พี่น้องประชาชนเข้าใจ นะครับแล้วพี่น้องประชาชนคนไทยก็จะมาร่วมกันต่อต้านรัฐประหารทหารไม่ใช่มาจากบนฟ้าสวรรค์ทหารก็คือลูกชาวบ้านธรรมดา เพียงแต่เราทำความเข้าใจกับประชาชนชาวบ้านเนี่ย เขาก็ไปปลูกฝังกันเอง ว่าลูกเอ๋ยหลานเอ๋ยถ้าไปมีอำนาจใน กองทัพเนี่ยไปเป็นนายสิบนายร้อยนายจ่านายพันเนี่ยถ้าผู้บังคับบัญชา ชวนไปยึดอำนาจรัฐประหารเนี่ยอย่าได้ปฏิบัติตามลูกเอ๋ย สืบทอดบอกต่อกันเช่นนี้แหละครับ เพราะกองทัพทั้งหลายก็อยู่ใกล้ชิดประชาชนอยู่แล้ว บรรดาแม่ทัพนายกอง อย่างที่ผมเรียนให้ทราบไม่ได้ถือปืนสักกระบอก เพียงแต่ออกคำสั่ง ทหารก็ทำตาม แต่ถ้าเมื่อเขาออกคำสั่งมาแล้วทหารไม่ทำตามเนี่ยคำสั่งนั้นก็ไร้คุณค่าและต่อไปผบ.ทบ.ทั้งหลาย เมื่อ ไม่สามารถยึดอำนาจได้และก็มีโทษสูงสุดเนี่ย สมมติว่าจะยึดอำนาจรัฐประหาร แต่สั่งการทหารไม่ทำเนี่ยผบ.คนนั้นกลายเป็นกบฏทันทีนะครับ เป็นกบฏถูกจับประหาร เมื่อเป็นเช่นนี้เป็นบรรทัดฐานเนี่ยใครมันจะกล้ารัฐประหารนะแต่ทุกวันนี้พอมีการรัฐประหารเกิดขึ้นมีนักการเมืองส่วนหนึ่งก็ไปยินดีปรีดาเข้าไปเป็นที่ปรึกษาไปเป็นรัฐมนตรีบรรดานักวิชาการนักกฎหมายต่างๆก็เข้าไปสอพลไปขออำนาจจากหัวหน้าคณะรัฐประหารโดยเฉพาะอย่างยิ่งศาลสถิตยุติธรรม ก็ไปรองรับอำนาจ ของการรัฐประหารด้วยว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ถ้าศาลปฏิเสธ ว่าการยึดอำนาจไม่ถูกต้องไม่มาตามทำนองคลองธรรม ไม่ต้องรองรับอำนาจแต่ศาลก็กลัวหัวขาดเช่นกัน นะครับดังนั้นเราต้องปลูกฝังกันทุกองคาพยพ ไม่ใช่ว่าเป็นหน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่ง นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งศาลยุติธรรมสำคัญเป็นอย่างยิ่งเพราะมีบรรทัดฐานมาแล้วตั้งแต่โบราณ เมื่อการยึดอำนาจเสร็จสรรพเขาบอกว่าเป็นรัฐาธิปัตย์ สามารถจัดการเรื่องกฎหมายจับใครไปขังคุกได้สั่งประหารใครได้ นี่คือการใช้อำนาจผิดฝาผิดรูปมาตั้งแต่ต้นเพราะศาลเป็นศาลตั้งต้น รองรับการยึดอำนาจว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายผิดกับศาลต่างประเทศ รู้สึกว่าต่างประเทศเมื่อมีการยึดอำนาจรับประหาร เขาก็จับศาลและก็จับนายทหารไปประหารด้วยนะครับ แต่ประเทศไทยในอารุ่มอร่วยช่วยเหลือยึดอำนาจปั๊บ ฉีกรัฐธรรมนูญโทษประหารแต่สามารถออกกฎหมาย นิรโทษกรรมความผิดของตัวเองได้ เรื่องนี้แหละครับจะต้องมาหาวิธีการแก้ไขไม่ต้องไปยุ่นย่านจัดระเบียบกองทัพเขาหรอกให้เขาแต่งตั้งโยกย้ายกันเอง นะครับให้เขารู้จักเกรงใจประชาชน นายทหารก็เกรงว่าจะมีการแต่งตั้งเล่นเส้นเล่นสายใช้อิทธิพลทางการเมืองเหมือนกับตำรวจเห็นไหมตำรวจเนี่ย การเมืองเข้าไปแทรกแซง และการเมืองไม่สามารถควบคุมตำรวจให้ทำหน้าที่อย่างยุติธรรมได้ ตำรวจโจรตำรวจรีดไถตำรวจค้ายาเสพติดมีอย่างมากมาย ในเมื่อการเมืองเข้าไปจุนจ้านบางคนถูกออกจากราชการไปแล้วเมื่อการเมือง ฝั่งตัวเองมีอำนาจก็สามารถนำเข้ามากับรับราชการได้ในตำแหน่งที่สูงขึ้น นะครับวันนี้ก็มาบ่นมา สนทนากับพี่น้องประชาชน ให้พอเข้าใจเป็นสังเขปว่าบ้านเมืองมันวุ่นวายเพราะอะไรเพราะบ้านเมืองไม่มีคุณธรรมย้ำอีกครั้งเมื่อคืนได้พูดไปแล้ว เราจะส่งลูกเข้ารับราชการนะครับโรงเรียนนายสิบก็ต้องไปเข้าโรงเรียนนายสิบ1 ปีโรงเรียนตำรวจก็ต้องไปเรียนตำรวจโรงเรียนนายร้อย5 ปี4 ปี โรงเรียนพยาบาล ศาลทนายความอัยการทุกสิ่งทุกอย่างเขามีอาชีพเฉพาะทางเหล่านั้น เพื่อจะได้มาใช้อาชีพเหล่านั้นให้ตรงทางแต่นักการเมืองนั้นเนี่ย เราไม่เคยมีหลักสูตรไม่เคยมีอบรมบ่มนิสัย นะครับ ก่อนมาเป็นสสนายหมูนายหมาลูกเฒ่าแก่เศรษฐีก็มาเป็นได้ และอยู่ๆก็ไปเป็นรัฐมนตรีโดยที่ไม่มีหลักสูตรการควบคุมจิตใจหลักสูตรการควบคุมการใช้อำนาจ มันก็เลยมากันอย่างกาเรียกราช ขาดการใช้วิจารณญาณอย่างถูกต้อง นี่คือข้อบกพร่องของประเทศไทยดังนั้นผมโยนหินถามทางไปก่อนเลยพรรคเพื่อไทยพรรคประชาชนเนี่ย ต้องจัดหลักสูตรเขียนไปเป็นพระราชบัญญัติเลยออกกฎหมาย ว่าใครที่จะมาลงผู้แทนทุกระดับชั้นไม่ว่าผู้ใหญ่บ้านกำนันสมาชิกอบตสจสสสว จะต้องมีหลักสูตรอบรมบ่มนิสัย นะครับในการใช้อำนาจหน้าที่ให้ถูกต้องไม่บกพร่องศีลธรรมจำเป็นจะต้องมีแล้วประเทศไทยและถ้าดี ถ้าจะให้ดี ระหว่างที่ไม่มีโรงเรียนนี้เนี่ย จัดกันสักวัน7 วันดีไหมที่สภาเนี่ย สภาผู้แทนราษฎรนำพระนักเทศน์นำนักวิชาการ ทุกศาสนา เข้าไปสั่งสมบ่มนิสัยเนี่ยอบรมสส1 อาทิตย์สว1 อาทิตย์ ผมคิดว่าน่าจะแก้วิกฤตประเทศไทยได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเร่งด่วนถ้าตราบใดเราไม่สามารถจับสสสว มาใส่ ในตะกร้าและชะล้างใหม่ได้เนี่ย อนาคตเมืองไทยยังดูยากเย็นนะครับ เพราะเราเอาคนที่ไม่ชำนาญกับวิชาการไม่มีจิตวิญญาณสาธารณะไม่มีจิตรักประชาชนอย่างแท้จริงเข้ามาถืออำนาจอย่างสูงสุดชี้เป็นชี้ตายในกระทรวงทบวงกรมได้ นี่เป็นมหันตภัยร้ายของประเทศไทยผมอาจจะพูดไม่ละเอียดแต่อยากให้นักวิชาการทั้งหลายนำเรื่องนี้ ขึ้นเวทีสาธารณะช่องทีวีต่างๆต้องหาทางออกให้กับประเทศ และผมคิดว่าวิกฤตอาเพศคงจะคลี่คลายลงบ้างในระดับหนึ่งดีกว่าเราไม่ทำอะไรเช้านี้ พบกับพี่น้องประชาชนแค่นี้ครับโชคดีปลอดโรคปลอดภัยสวัสดีครับ
Music.